สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับป๋าดันนะครับผมไม่รู้ว่าเรียกว่าป๋าดันได้ไหมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะดังอยู่แล้ว <laughs> วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่หลายคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับกับ LAZ1 และล่าสุดเรียกล่าสุดได้ไหมไม่ได้อีกแหละเขาก็มีไปออก T-POP Stage ด้วยเดี๋ยวเราจะดูตั้งแต่เริ่มต้นของเขาเลย โอ้มีความเป็นหุ่นเชิด มันน่าโรงละคร โชว์สัตว์สิ่งของต่างๆโอ้ สาวดีนะสาวดีนะโลโก้สวยนะอ่ะ spoil ไหนตัว spoil อ๋อ LAZ1 ทุกคนผมอยากจะบอกว่าคือผมเคยทำ react เข้าไปแต่ว่าปล่อยไม่ได้อันนี้แจ้งกับทุกคนก่อนเลยนะ <laughs> แต่ทุกคนงงว่าทำไมเคยขอไปหลายรอบทำไมไม่ทำทำแล้วนะครับแต่ปล่อยไม่ได้นั่นแหละGive me this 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 เฮ้ยมีควันออกมา สาวดี เปิดมา first impression เหมาะให้เราจะ dance
เธอชอบพูดเล่นกันแต่ว่าฉันนั้นคิดจริงจัง
ticket ขายตัว
ฉันคิดไปแล้วเธอคิดหรือยัง ที่เธอที่เล่นที่จริงแต่เธอคงไม่พูดจริง What are you thinking? ไม่รู้จะเอายังไงเธอจะทำให้คิดไปไกล
โอ้
เธอบอกว่าจะต้องรีบไป
หน้าเหมือนน้องดิวเลยที่เล่นแบบ F4 ก็คือหล่อไงแบบ type คนหล่อ
ใครจะรับก็รับ Just come and taste me
โอ้ย สาวดีสาวดี สาวดีสาวดีสาวดี ว้าว ว้าวอันนี้ดีมาก ร้องดีด้วย ว้าวเลยอ่ะว้าวเลย
อยากได้ความชัดเจน
โหฉากอันนี้ก็เซตขึ้นมานะ แบบทำเป็นสตูแล้วก็แบบเซตฉาก mock up แบบ ต่างๆนานาขึ้นมา
Baby I'm not your friend ถ้าเธอคิดจริงฉันเอาจริง I need to be more than friend
โอ้ยชอบอันนี้จัง มีความแบบเป็นหุ่นเชิดนะ
ให้มันกระชิดมากระซิบให้ได้ยิน a little bit เธอจะไม่คิดไปไกลและเธอยังคงใกล้เข้ามา เธอยังคงไม่ละสายตา If you ready just come and taste
โอ้ดีมากเลยอะ ผมชอบดนตรีว่ะ ชอบเมโลดี้ชอบโทนการร้องต่างๆโอ้แบบอินเตอร์มากอะ โอ้ดีว่ะ มันแบบว่ามี ไม่อยากจะพูดว่าแล้วก็ไม่อยากจะใช้คำว่ามันมีความเกาหลีนะแต่เราคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอิทธิพลของการได้รับ อิทธิพลของดนตรีอิทธิพลของการ production ต่างๆมาเพื่อที่จะให้ บิวให้มันเป็นมาตรฐานบิวให้มันเป็นทางของตัวเองอะในการแบบว่าเปิดทางเดี๋ยวหลังจากนั้นแบบพอจับทางตัวเองได้ดนตรีที่แบบเราฟังแล้วอันนี้คือ T-pop เลยที่ไม่ได้แบบว่าไปทำให้เราแบบ remind ถึงดนตรีของประเทศอื่น remind ถึงดนตรีของ แนวอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลานะเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา เราเป็น ผู้ชมเนี่ยเราก็ช่วยกันสนับสนุนผมว่าอันนี้ดีถือว่าเป็นการกลุยทางถือว่าเป็นการเปิดทางกลุยใช้คำว่ากลุยถือว่าเป็นการเปิดทางที่ดีเลยนะผมชอบอะดนตรีดีอะ TASTE ME อะแล้ว taste ดีด้วยอะอย่างที่บอกคืออย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันเหมือนกับอันนั้นมันเหมือนกับอันนี้ที่ผมพูดนี่คือมันทำให้ผมนึกถึงแหละนะส่วนตัวของเรามันทำให้ผมนึกถึงแหละแต่มันเป็นการนึกถึงว่าเฮ้ยดนตรีประเภทแบบนี้มันทำให้เราสัมผัสได้ว่าดนตรี T-pop ของไทยหรือว่ามาตรฐานการสร้างของไทยมันโตขึ้นไปอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่แบบต้องทำจนมันสร้างภาพจำใหม่ๆมันก็ไม่ใช่แค่เป็นผลการทำของวงวงเดียวนะมันก็แบบเป็นทั้งวงการของ T-pop นี่แหละที่จะเซตมาตรฐานความเป็น T-pop อ่ะเราเป็นผู้ชมเราก็ช่วยๆกัน นะครับเขาเพิ่งปล่อยเพลง cover มาด้วยเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย คุมโทนมาก
ตัวเองให้ห่าง ไม่ควรยืนอยู่ข้างเธอยิ่งไกลก็ยิ่งเพลอเธอปล่อยความประทับใจ บอกตัวเองให้หยุด แต่คิดถึงที่สุด
ตอนผมดูรายการอ่ะเพราะว่าน้องคนนี้ร้องเพราะสุด
ต้อง เพลอมีใจ คิดเกินไกลแล้ว
ในแบบโทนที่เราฟังแล้วเราโอเคอะแบบ
อะไรอยู่ไกลยิ่งใกล้กันอย่างนี้
โทนที่เราชอบอะ
จะเข้ามาทุกที
แบบตรงกับที่เราชอบอะ
เพียงว่าอะไรอยู่ไกลแล้วใจสั่นอย่างนี้ มันคงจะไม่ดีโปรดอย่ามองตา ของเธอนั้นอย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไง เรื่องมันบานปลายและไปกันใหญ่ ในใจของ
มีความดิสโก้ดิสโก้นะ
ได้โปรดเธอขอร้องถ้าเธอนั้นไม่ต้อง
แบบว่า แบบป๊อปแจ๊สป๊อปแจ๊สดิสโก้ แต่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  โทนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ sound เนี้ยเราจะได้ยินบ่อยมากกับดนตรีแบบญี่ปุ่น ถ้าทุกคนเคยแบบ search ใน YouTube นะจะมีแบบภาพดนตรีญี่ปุ่น ที่เขาเล่นกัน เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นภาพการ์ตูนอะแต่ดนตรีจะโทนๆเนี้ย โอ้มีแรปด้วย โอ้ มันต้องเป็น main rap แน่เลยใช่ไหม โอ้
คนบ้าอะไรอยากใกล้ยิ่งใกล้กันอย่างนี้
สำเนียงดีสำเนียงดี
เธอเข้ามาทุกที่
โอ้ หล่อเลย เย็ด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  เมโลดี้สวยเมโลดี้สวยเพื่อนบ้าอยู่ใกล้ที่ใจสั่น
ขอเธอนั้นอย่ามาทักอย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไง เรื่องมันบานปลายและไปกันใหญ่ ในใจของฉันได้โปรดเธอขอร้องถ้าเธอนั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้องทรมานเธอไม่รู้สึกดี แม้เดินมาไกล แต่ไม่มีสิทธิ์ คิดไปเกินกว่านั้น อยู่ แค่ทำไมเธอยังสั่นไหว หวั่น แล้วต้องทนอยู่อย่างนี้ที่เราอยู่ข้างกัน มันแค่ความสัมพันธ์แบบว่าดี อยู่ข้างเธอตรงนี้ด้วยใจ
โอ้โห เออ
ได้โปรดอย่ามองตาขอเธอ นั้นอย่ามาทัก อย่าได้สนถ้าเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไง เรื่องมันบานปลายและไปกันใหญ่
เท่จริง
ในใจของฉั
ดนตรีก็เท่
นได้โปรดเธอขอร้องถ้าเธอ
โอ้ยเบส
นั้นไม่ต้องการอย่ามาทำให้ใจต้องทรมานเธอไม่รู้สึกดี
บูม <laughs> เบสดี
แม้เดินมาไกล แต่ไม่มีสิทธิ์
ดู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 
คิดไปเกินกว่า
เป็นเบสจริงด้วยนะ หรือไม่ใช่เบสเขียนนะทุกคนเป็นเบสเขาอัดเบสแบบเบสจริงๆอ่ะ ตู้ ชอบ ซึ่งก็ฉีกออกมาเลยนะก็ได้ความเท่นะสุดยอดสุดยอดสุดยอดชอบชอบชอบนะครับโอเคมาอันนี้เป็น perform และทุกคน perform บอลนะ T-pop stage อะ TASTE ME ผมชอบอ่ะ Afford Diamond เพนต่อ
Just come and taste me.
เท่จัด
ถ้าเธอต้องการ
ต้องการ
ไม่ต้องเกรงใจ
ว้าว และ การทำ intro นี่โอ้ แว็บแรกเมื่อกี้มาโอ้โหอย่างเท่
เธอชอบพูดเล่นกันแต่ว่าฉันมันคิดจริง
โอ้โหหล่อจัด หล่อจัด
ฉันคิดไปแล้วเธอคิดหรือยัง ๆที่เธอที่เล่นที่จริงแต่เธอคงไม่พูดจริง So what are you thinking? ไม่รู้เธอจะเอายังไงเธอจะทำให้คิดไปไกล
โอ้ยดี
เธอบอกเธอต้องรีบไปมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่
โอ้ย perform ดีเลย
ใกล้เข้ามา
ดีเลย
เหมือนสายตา ใครจะ
แปลว่าซ้อมมาดีซ้อมมาดีมาก
Just come and taste me รอเธอเข้ามา
มืออาชีพนี่เรียกมืออาชีพ เอาเวทีอยู่ทุกคน เอาเวทีอยู่ เอาเวทีอยู่มาก ปัด
อยากได้ความชัดเจน
แค่มองตา
ไม่ใช่เล่น แค่ไม่อยากเสียเวลาแล้วแกม please
ว้าวหมุนแบบว้าว
คิดจริงฉันเอาจริง I need
โดนตกกันดิใช่ปะฉันรู้นะพวกเธอช็อตเมื่อกี้
ลองทักดูสักนิดเข้ามาชิดกันอีกนิดนะ
โอ้ยเท่จัด
มากระซิบให้ได้ยิน a little bit
เออ
เธอไม่คิดไปไกลและเธอยังคงใกล้เข้ามา
แจ๋
เธอยังคงมี
ไปขึ้นไปหนึ่ง
If you ready
โอ้ดีจัด เชดีจัด โอ้เอาอยู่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  เนี่ย การมาดูแบบว่าแบบไม่ได้คาดหวังอะ แล้วเราจะได้แบบว่า ได้อรรถรสที่มันแบบ เชี่ย เกินกว่าสิ่งที่คิดอะไม่ได้คาดหวังนะแต่ก็แอบจะมีภาพแต่มันเกินไปมากอะทุกคน ดี ดี จ้า ครั้งหนึ่งอยากจะ ทำผมยาวให้ได้ขนาดนั้นนะ แต่มีคนเคยบอกผมไม่เหมาะกับผมยาวผมก็เลยแบบต้องตัดใจ แต่ใจก็อยากจะได้ขนาดนั้นอยู่แหละ โห อยากฟังท่อนเมื่อกี้ที่เป็นร้องสดจังเลย ถ้าร้องสดแล้วมันถึงแล้วมันแบบไปแตะ high note ปี๊ดปี๊ดได้อะ เหมือนท่อน intro อะ เราจะแบบว่าอ๋อ คนลุก
ไม่ต้องเกรงใจ ให้รู้กันไป
อย่า นี่จะให้ดูท่อน intro ที่ผมบอกว่ามันแตะ high note อะ ถ้าท่อน สุดท้าย ตอนจบที่เป็นที่มันขึ้นไปเรื่อยแล้วเพื่อให้มันไปแตะ high note อะแล้วถ้าร้องสดแล้วมันไปขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยโอ้ไส้แตกไส้แตกนั่นแน่
ถ้าเธอต้องการ ไม่ต้องเกรงใจ
ชอบ ไม่ค่อยเห็นเอาจริงๆไม่ค่อยเห็นศิลปินไทยผู้ชายที่ไปแตะ high note น้อยเห็นบ่อยๆสุดก็คือจะเป็นคุณเติร์ดทิลลี่เบิร์ดนี่แหละที่แบบ พ่นไฟ อยากฟังร้องสดแต่ต้องเป็นดนตรีสดด้วยนะ ห้ามนะห้ามที่แบบว่าเปิดล้อกระแท็กมันได้แหละมันก็ได้อีกอารมณ์นึงมันก็ถึงตามที่เขาอยากได้อะแต่ถ้าเกิดเป็นดนตรีสดแล้วแบบ ปื๊ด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 อะโอ้โห เดือดแน่นอนไม่ได้อวยนะอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยล้วนๆล้วนๆเลยดนตรีแนวๆนี้ทุกคนเวลามันเล่นสดแล้วมันถึงอะผมว่ามันจะเพิ่มอรรถรสให้กับคนดู ได้แบบมากๆอ่ะ มากๆแล้วคนดูจะชอบคนดูจะหลงรักกลองหนักๆเบสแน่นๆอะไรเงี้ยเฮ้ยดีผมชอบผมว่าดีฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนกับ TASTE ME LAZ1 นะครับแล้วก็ฝากน้องๆวง LAZ1 ด้วยนะครับผมจบไปแล้วกับป๋าดันนะครับคงไม่ต้องดันอะไรมากเนาะเพราะว่าก็ให้ผลงานเป็นตัวบอกแล้วกันนะว่าคุณภาพขนาดไหนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันไปถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ